เห็นผลในเชิงที่ว่าน้ำหนักปาล์มที่เราแทงได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทลายจะสวยครับ ผมชื่อปิติกันตังกุลนะครับแหลมยางตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
อันนี้ก็คือปาล์มกระเทยเลย นะครับไม่ออกเป็นพืชที่กินปุ๋ย24ชั่วโมง นะเราก็จะช่วยนะครับ แล้วเราก็ฉีด ฉีดเลยครับเอาเท้ากบเอาเท้ากบ วันนี้วันที่20กรกฎาคม2564นะครับ ปาล์ม ประมาณสัก3เดือนนี้ก็จะแก้ปัญหา นะครับก็จะทำให้เขาออกลูกนะครับ
วันที่ 13 มกราคมนะคะ มาติดตามผลงานนะ ตอนนี้ได้ทำยังไงบ้างคะ
เราใช้ปุ๋ยครั้งแรกไปเมื่อ วันที่ 20 กรกฎาคมครับทั้ง 3 แผ่น
3 แผ่นเม็ดนะคะ
แล้วก็ปุ๋ยน้ำ2ฝาน้ำ16 ลิตรนะครับฉีดพ่นพอฝังเม็ดใช่ไหมฮะเราก็ฉีดปุ๋ยน้ำแล้วก็อีก15
ค่ะ ค่ะ
วันก็มาฉีดซ้ำแล้วก็อีก15 วันก็ฉีดซ้ำครับ
ค่ะ
ตุลานะครับก็มาฝังซ้ำอีก นะมาฝังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง3 เม็ด
เลยได้ไหม
ขาดคอเลยครับเนี่ย นับดูก็ประมาณ10 กว่าทลายนะครับ
พอใจไหมคะกับการใช้ปุ๋ย
จะใจร้อนไม่ได้นะฮะมันช่วงแรกก็
ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
ถ้าเรามีปาล์มติดต้นอยู่แล้วเราใช้เนี่ยช่วงแรกก็จะเห็นผลในเชิงที่ว่าน้ำหนักปาล์มที่เราแทงได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทลายจะสวยเม็ดงามนะครับเม็ดแน่นเม็ดโต แล้วน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะครับนะผม พอใช้ปุ๋ยนี้ได้ ประมาณ3 เดือนเนี่ยก็น้ำหนักปาล์มก็ได้ขึ้นมาถึง6 ตันนะครับนะ
พอใจไหมคะกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดดิสคัสของเรา
ครับพอใจมากครับนะถือว่าผ่านเลยครับนะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ถือว่าผ่านครับนะ
ขอบคุณค่ะวิธีการผสมปุ๋ยที่จะฉีด2 เม็ด2 แผ่นเม็ดนะคะผสมนะแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน2 แผ่นนะคะมันจะละลาย เนี่ยปุ๋ยน้ำของเรานะคะ2 ฝาผสมในถังน้ำ20 ลิตรพ่นที่วงพุ่ม รากและก็ลำต้น ก่อนที่ว่าเราจะให้ปุ๋ยอาหารทางใบกับลำต้นนะคะเรา ต้องเอาวัชพืชออกให้เยอะที่สุดที่ลำต้นฉีดที่กาบใบแล้วก็ฉีดที่ ผลของปาล์มนะคะ ฉีดที่ รูทแทสนะคะ ก่อนหน้านี้เท่าไหร่คะ
240,000แล้ว
กี่ตันคะ
ก็ประมาณ20 ตันได้แล้ว
ก่อนหน้านี้ก่อน20 ตันได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
2 ตัน
2 ตัน
ได้2 ตันของเพื่อนผมดรปิติ
อ๋อ 2 ตันแล้วก็เพิ่มเป็น
2 ตันเพิ่มเป็น3 ตัน 9เป็น4 ตัน4 ตัน
ค่ะ
จะขึ้นมาเรื่อยๆ
ใน20 ลิตรนะคะเราจะฉีดได้ประมาณกี่ต้นคะ
ประมาณ15
ที่มา
ต้น
ประมาณที่ ลำต้นนะคะแล้วก็ฉีดที่ ผลของปาล์มแล้วก็ยอดปาล์มแล้วก็ทางปาล์มอะค่ะฉีดได้ สูงที่สุดที่จะฉีดได้นะคะ ที่ให้อาหารทางใบช่วงที่ดีที่สุดคือตั้งแต่ 6 โมงครึ่งถึง 10 โมงเช้านะคะเพราะปากใบของ พืชทุกชนิดมันกำลังเปิดนะต้องมีอะไรปิดหน้าปิดตาเลยเพราะว่าเราไม่มีสารพิษเลยนะคะ ฟองนิดเดียวใช้ได้ประมาณ10 ไร่นะคะเฉลี่ยก็ประมาณ250 ถึง 300 บาทต่อไร่นะคะ แต่ผลผลิตจะได้เพิ่มขึ้น ส่วนยางพารานะคะ เปอร์เซ็นต์ยางก็จะได้สูงขึ้น 5-10% แล้วน้ำยางก็จะได้สูงขึ้น ค่ะ
S-Class มีกรดอะมิโนจำเป็น 18 ชนิด และยังมีสารสกัดจากสมุนไพร โปรตีนจากไข่ แร่ธาตุธรรมชาติอื่น ๆ แล้วนำมาผสมกับสารสกัดจากจุลินทรีย์ 16 ธาตุ และยังช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน ไว้ให้คงอยู่ตลอด S-Class ผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า ราคาถูกกว่า มีโบนัสคืน เนื่องจากปลอดสารพิษ สารสกัดอินทรีย์ S-Class ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน